เพราะอยากมีร่างกายที่แข็งแรง ทรงตัวดี ไม่หกล้มง่าย จึงหันมาให้ความสำคัญกับการฝึกเวทเทรนนิ่ง สวัสดีค่ะ คลิปนี้พิมจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับนักเรียนวัย หกสิบ ปีท่านนี้กันนะคะ เพื่อเป็นแรงบันดาลใจสำหรับคนที่ดูคลิปนี้อยู่ นักเรียนท่านนี้มีชื่อว่าพี่แจ๋ว เป็นนักเรียนคอร์ส Online training ที่อาศัยอยู่ประเทศออสเตรเลียค่ะ ก่อนอื่นพิมพ์ต้องขอบอกก่อนนะคะ ว่าตัวพี่แจ๋วเองเน้นฝึกเวทเทรนนิ่งอยู่ที่บ้าน และที่ทุกคนเห็นพี่แจ๋วมาฝึกที่ยิมพิมพ์ป๊อปอยู่นี้ ก็เพราะว่าพิมพ์ป๊อปอยากให้พี่แจ๋วได้ลองฝึกท่ายากๆและเพิ่มความท้าทายของท่าฝึกเข้าไป พอพี่แจ๋วได้มีโอกาสกลับมาที่ไทย พิมพ์ก็เลยมีโอกาสได้ถ่ายบรรยากาศการฝึกมาให้ทุกคนได้รับชมกันค่ะ ก่อนจะมาฝึกเวทเทรนนิ่ง พี่แจ๋วฝึกโยคะมาก่อนอยู่แล้ว และตอนนี้ก็ยังฝึกโยคะอยู่เรื่อยๆ โดยสิ่งที่ทำให้พี่แจ๋วหันมาสนใจการฝึกเวทเทรนนิ่งร่วมด้วย ก็เพราะว่าพี่แจ๋วมีอาการเจ็บหัวเข่าเวลากระโดด หัวไหล่ติดและตึงหลังส่วนล่าง เลยอยากมีกล้ามเนื้อที่แข็งแรง มีสุขภาพที่ดี และอยากเตรียมตัวเข้าสู่ช่วงสูงวัย ให้ตัวเองทรงตัวได้ดี ไม่หกล้มง่าย และมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น และอย่างที่พิมพ์บอกไปว่าพี่แจ๋วนั้นฝึกโยคะมาก่อน ดังนั้นข้อดีของพี่แจ๋วที่ได้จากการฝึกโยคะก็คือพี่แจ๋วมีความยืดหยุ่นที่ดีค่ะ ดังนั้นการฝึกเวทเทรนนิ่งในแต่ละท่านั้น การที่เราจะเคลื่อนไหวได้ดี จะต้องมีทั้งกล้ามเนื้อที่ยืดหยุ่น และกล้ามเนื้อที่แข็งแรงร่วมด้วย เราถึงจะสามารถทำฟอร์มออกมาได้ดีค่ะ เช่นท่า deadlift ที่ทุกคนเห็น การที่จะพับสะโพกโน้มตัวลงมา เพื่อให้ kettlebell แตะพื้นได้นั้น เราจะต้องมีความยืดหยุ่นของกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังและก้น ซึ่งตรงนี้พี่แจ๋วทำได้ดีแล้วเพราะมีพื้นฐานความยืดหยุ่นของกล้ามเนื้อมาจากโยคะ แต่สิ่งที่พี่แจ๋วต้องฝึกเพิ่มก็คือ แรงในการถีบพื้น ยก kettlebell ยืนขึ้นค่ะ ซึ่งก็คือการใช้พละกำลังในการหดตัวของกล้ามเนื้อนั่นเอง ตรงนี้คือสิ่งที่พี่แจ๋วต้องฝึกเพิ่ม เพื่อให้ร่างกายมีแรง มีพละกำลังมากขึ้น จะได้มีแรงเคลื่อนไหวในชีวิตประจำวันได้ดีมากขึ้น พอฟังมาถึงตรงนี้แล้ว หลายคนก็คงอยากจะรู้แล้วใช่ไหมคะว่า พี่แจ๋ว นักเรียน Online training วัย หกสิบ ปีท่านนี้ ฝึกท่าอะไรบ้าง เดี๋ยวพิมพ์จะยกตัวอย่างมาให้เห็นภาพกันนะคะ และท่าแรกที่พิมพ์เลือกมาให้แฟนเพจได้มองเห็นภาพนั่นก็คือ ท่า Glute Kickback ซึ่งท่านี้พี่แจ๋วจะได้ฝึกกล้ามเนื้อก้น ในจังหวะออกแรงถีบขาไปด้านหลัง ซึ่งก่อนหน้าที่พี่แจ๋วจะฝึกท่านี้ได้พี่แจ๋วก็ต้องมีกล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวที่ค่อนข้างแข็งแรงจากการฝึกท่าอื่นๆมาก่อน เพื่อให้สามารถล็อกลำตัวได้นิ่งในจังหวะถีบขาไปค่ะ และต่อมาคือท่า Step Up เป็นท่าที่สามารถฝึกที่บ้านได้ จะใช้บันไดหรือใช้เก้าอี้ มาฝึกแบบในคลิปเหมือนพี่แจ๋วก็ได้ค่ะ แต่ต้องดูให้แน่ใจนะคะ ว่าอุปกรณ์ที่เอามาฝึกแข็งแรงมั่นคงในการเหยียบขึ้นไป ซึ่งท่านี้จะได้ฝึกออกแรงถีบตัวขึ้นไปทีละขา ได้ใช้ทั้งกล้ามเนื้อหน้าขา กล้ามเนื้อก้น กล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ที่พิมป๊อปให้พี่แจ๋วฝึกท่านี้นั้นก็เพราะว่า ในชีวิตประจำวัน พี่แจ๋วจะต้องมีการขึ้นลงบันได ใช้กำลังของขา ก้น แกนกลางลำตัว ท่านี้จึงสามารถช่วยให้การเคลื่อนไหวในชีวิตประจำวันนั้นดีขึ้นได้ค่ะ ท่าต่อไปคือท่า Kettlebell Deadlift ซึ่งท่านี้เป็นท่าเบสิกพื้นฐานในการฝึกพับสะโพก อย่างที่พิมพ์อธิบายไปก่อนหน้านี้ว่าพี่แจ๋วมีกล้ามเนื้อที่ยืดหยุ่น ในจังหวะวาง Kettlebell ลงแตะพื้น พี่แจ๋วจึงสามารถคุมฟอร์มได้ดี เพราะกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลัง กล้ามเนื้อก้น มีความยืดหยุ่นที่ดี ดังนั้นจุดประสงค์ในการฝึกท่านี้ของพี่แจ๋ว คือการฝึกจังหวะหดสั้นของกล้ามเนื้อ ในตอนที่พี่แจ๋วออกแรงถีบพื้น ยก kettlebell ยืนขึ้นนั่นเองค่ะ โดยท่านี้จะได้ออกแรงฝึกกล้ามเนื้อด้านหลังทั้งหมด ไล่ตั้งแต่กล้ามเนื้อน่อง กล้ามเนื้อต้นขาด้านหลัง กล้ามเนื้อก้น กล้ามเนื้อหลังส่วนบน หลังส่วนล่าง รวมไปถึงกล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวด้วย ซึ่งท่านี้ที่พิมบอกว่าเป็นท่าเบสิกพื้นฐานก็เพราะว่าท่า deadlift จะเป็นการเลียนแบบการเคลื่อนไหวในชีวิตประจำวันของเรา เช่นการย่อยกหยิบของนั่นเองค่ะ และน้ำหนักที่พี่แจ๋วใช้ฝึกในคลิปนี้ก็คือ สิบสอง กิโลค่ะ แต่ก่อนหน้านั้นพี่แจ๋วก็ต้องฝึกมาจากน้ำหนักเบาๆก่อน ฝึกพับสะโพกให้เป็นก่อน พอมีโอกาสมาที่ไทย พิมป๊อปถึงได้ลองให้พี่แจ๋วฝึกใช้น้ำหนักที่มากขึ้นค่ะ และต่อมาคือท่า dumbbell chair pistol squat ท่านี้พี่แจ๋วจะได้ฝึกพละกำลังของขาในการยืนขึ้นทีละข้าง และได้ฝึกการทรงตัวด้วย ซึ่งพิมพ์ขอบอกเลยนะคะว่าเป็นท่าที่ยากพอสมควร กว่าที่พี่แจ๋วจะทำท่านี้ได้ พี่แจ๋วก็ต้องผ่านการฝึกในท่า squat แบบยืนสองขามาก่อน แล้วค่อยๆพัฒนามาทำท่า chair pistol squat แบบตัวเปล่า พอแข็งแรงทำได้คล่อง พิมพ์ป๊อปถึงให้ถือดัมเบล เพื่อเพิ่มความท้าทายให้กล้ามเนื้อพัฒนามากขึ้นค่ะ ต่อไปคือท่า Squat on BOSU ท่านี้จะเป็นการผสมผสานกันระหว่างท่า Squat และการยืนทรงตัว บนอุปกรณ์ครึ่งวงกลมที่ชื่อว่า BOSU ซึ่งไม่มีความมั่นคงเวลาขึ้นไปยืน จึงจะได้ฝึกการทรงตัวมากๆเลยค่ะ ในคลิปนี้พี่แจ๋วมีโอกาสมาที่ไทย พิมพ์ป๊อปจึงให้ลองฝึกในท่าที่พี่แจ๋วไม่มีอุปกรณ์ฝึกเองที่บ้าน และได้ฝึกท่าที่ท้าทายมากขึ้น เนื่องจากพี่แจ๋วเตรียมตัวเข้าสู่ช่วงสูงวัย ดังนั้นสิ่งที่ต้องระมัดระวังก็คือ อุบัติเหตุจากการหกล้ม ท่านี้จึงได้ฝึกทั้งกล้ามเนื้อฝ่าเท้า กล้ามเนื้อน่อง กล้ามเนื้อต้นขาด้านหน้า กล้ามเนื้อก้น และกล้ามเนื้อแกนกลางลำตัว ซึ่งล้วนแล้วแต่มีความสำคัญที่จะช่วยป้องกันการหกล้มในผู้สูงอายุได้ค่ะ
เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง ฮึบ โอเค หมดแรงพอดี
และท่าสุดท้ายที่พิมเอามาให้ทุกคนได้ดูก็คือ ท่า One Leg Deadlift on Balance Pad ค่ะ ท่านี้พี่แจ๋วจะได้ฝึกทั้งพละกำลังของกล้ามเนื้อ และได้ฝึกการทรงตัวทีละขาไปด้วย กว่าที่จะมาฝึกแบบนี้ได้ พี่แจ๋วก็ต้องผ่านการฝึกท่าเบสิกในท่า Deadlift แบบสองขามาก่อน และพัฒนามาฝึกแบบขาเดียวจนคล่อง ฝึกยืนบน balance pad ขาเดียวค้างไว้เฉยๆ จนทำได้ดีทั้งหมดแล้วพิมป๊อปถึงค่อยพัฒนาความยาก เพิ่มความท้าทายให้พี่แจ๋ว ฝึกในท่า One Leg Deadlift on Balance Pad แบบในคลิปนี้ค่ะ และนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่พิมพ์นำมาแชร์ให้ทุกคนได้เห็นภาพกันนะคะ เพราะยังมีท่าฝึกอีกหลายๆท่าที่พี่แจ๋วได้ฝึกค่ะ ซึ่งทุกๆท่าล้วนแล้วแต่ทำให้พี่แจ๋วมีพัฒนาการทางร่างกายที่ดีขึ้นค่ะ ส่งผลทำให้พี่แจ๋วค่อยๆมีความแข็งแรงมากขึ้น จากที่เจ็บเข่าเวลากระโดด จนแหยง กลัว ไม่กล้ากระโดด ตอนนี้ก็สามารถกระโดดได้ โดยที่ไม่มีอาการเจ็บเข่าแล้ว หัวไหล่ที่เคยติด เจ็บ ไม่แข็งแรง ทำให้เป็นอุปสรรคเวลาฝึกท่าต่างๆในโยคะ เช่นท่าที่ต้องมีการดันพื้น พี่แจ๋วก็จะรู้สึกเจ็บที่หัวไหล่ รู้สึกไหล่ติด อาการเหล่านั้นก็ค่อยๆหายไป ไหล่แข็งแรงขึ้น และอาการปวดตึงหลังล่างในชีวิตประจำวัน จากการที่หลังอ่อนแอ ก็แข็งแรงขึ้น ดีขึ้น ไม่ปวด ทำให้พี่แจ๋วมีคุณภาพชีวิตที่ดี มีความแข็งแรงพัฒนาขึ้นทั่วทั้งร่างกายค่ะ
หลังจากที่เข้า online training มารู้สึก สาม เดือนได้แล้วค่ะ ก็ทุกอย่างก็ดูแล้วเข่าหัวเข่าแข็งแรงขึ้น หลังล่างไม่มีอาการเจ็บไม่มีอาการอะไร
ขึ้นลงบันได
ละ ค่ะขึ้นลงบันไดได้ปกติ
โอเค
ไม่มีอาการอะไรค่ะ
เยี่ยมเลยค่ะพี่จ๋า
ค่ะ
และนี่คือสิ่งที่พี่แจ๋วได้รับจากการฝึก weight training ค่ะ ดังนั้นนะคะ ใครที่ดูคลิปนี้อยู่ แล้วมีเป้าหมายในการฝึก weight training แบบพี่แจ๋ว ที่อยากจะมีร่างกายที่แข็งแรง ทรงตัวได้ดี การฝึก weight training สามารถช่วยได้ค่ะ เพราะการที่เราจะทรงตัวได้ เราต้องมีกล้ามเนื้อที่แข็งแรง มั่นคงนั่นเอง และทั้งสองอย่างนี้เราสามารถฝึกจาก weight training ได้ค่ะ และท่าที่พี่แจ๋วฝึกก็มีทั้งท่าที่ยากและง่ายปะปนกันไป แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น พี่แจ๋วก็ต้องเริ่มฝึกมาจากท่าที่เหมาะสมกับความแข็งแรงของตัวเองก่อน เพราะไม่ใช่ว่าเราอยากจะฝึกท่าไหน แล้วสามารถฝึกได้เลย เราต้องดูข้อจำกัดของตัวเองด้วยค่ะ ยกตัวอย่างเช่น ท่า BOSU squat ท่านี้เราได้ประโยชน์เรื่องการทรงตัวก็จริง แต่ก่อนที่เราจะขึ้นไปยืนบนโบซูได้ เราก็ต้องฝึกบนพื้นปกติให้ได้ก่อน เพราะไม่อย่างนั้นจากที่จะได้ประโยชน์จะกลายเป็นได้รับโทษแทนค่ะ และนี่ก็เป็นเหตุผลว่าทำไมคอร์ส Online training ที่พิมพ์และป๊อปสอน ถึงต้องออกแบบท่าฝึกให้เฉพาะแต่ละบุคคล เพราะทุกคนมีความแข็งแรงและข้อจำกัดแตกต่างกัน และสุดท้ายนี้นะคะ พิมพ์ก็หวังว่าคลิปพี่แจ๋ววัย หกสิบ ปี จากออสเตรเลียท่านนี้ จะมีประโยชน์กับคนที่ดูอยู่นะคะ ถ้าเราอยากจะฝึก weight training เราสามารถเริ่มฝึกในวันที่เรายังมีแรงได้เลยค่ะ ไม่ต้องรอให้ถึงวันที่ร่างกายเริ่มเสื่อม ฝึกไว้ก่อน เตรียมตัวไว้ก่อนย่อมดีกว่า ฝึกอยู่ที่บ้านก็ได้ เพราะท่า weight training ที่เน้นฝึกอยู่ที่บ้าน ก็มีเยอะเต็มไปหมด ที่สามารถทำให้เราแข็งแรงขึ้นกว่าเดิมได้ ดีกว่าปล่อยให้ร่างกายเสื่อม จนมีข้อจำกัดเยอะไปหมด ถึงเวลานั้นอาจจะไม่ทันแล้วก็ได้ค่ะ
ก็อยากจะชักชวนคนที่ ไม่ว่าจะเป็นไม่สูงวัยหรือสูงวัยหันมาออกกำลังกายค่ะเพื่อร่างกายแข็งแรงดูแลสุขภาพตัวเองค่ะ
และสำหรับใครที่อยากฝึก weight training และอยากฝึกอยู่ที่บ้าน แบบที่พี่แจ๋วเรียนอยู่ โดยมีพิมพ์ป๊อปคอยออกแบบท่าฝึกให้เหมาะสมกับตัวเอง ก็สามารถสมัครเข้ามาเรียนได้ที่คอร์ส Online training นะคะสำหรับคลิปนี้พิมพ์ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ